สวัสดีครับสวัสดีไลฟ์สดนิดนึง <laughs> ฮะไลฟ์สดนิดนึงนะครับโอเค นะฮะเราจบคลิปแล้วนะครับมาจบปิดนะครับเมื่อวานเปิดที่ ปั๊มปตท.นะครับแถวแก่งคอย ก็วันนี้ก็จบกันที่แก่งคอยเหมือนเดิม นะครับเรามา test กันเอา rate น้ำมันนะครับเปรียบเทียบทั้ง2รุ่น2ยี่ห้อนะครับสำหรับลูกค้า นะครับบริษัท ศรีพรกิจวัฒนา นะหจก.ศรีพรกิจวัฒนานะครับมาดูกันว่ารถ2นะครับ2รุ่นนี้ก็ rate ไม่แตกต่างกันนะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับ สวัสดีครับท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เรามา test รถกัน อ่ะมาดูกันนะครับ โอเค วันนี้เรามา test 2รุ่นนี้ นะครับพี่ใหญ่ทั้งคู่ นะฮะ งานจริงใช้จริงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็พี่คนขับนะครับพี่ตินกับพี่โต นะครับฝีมือทั้งคู่นะครับวันนี้เมื่อกี้เราไป เมื่อวานเราออกตั้งแต่ตอนบ่ายใช่ไหมฮะออกมาตอนบ่ายตอนนี้ก็มาถึงที่นี่ก็บ่ายเหมือนเดิม นะครับหนึ่งเที่ยวจากแก่งคอยไประยอง นะครับแหลมฉบัง สวยครับสวยทั้งคู่นะครับของหจก.ศรีพันกิจ นะครับรถสวย นะครับคุณภาพคับแก้วทั้งคู่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลทข้างบนกันเป็นไงโอเคพี่เดี๋ยวเราไปนู่นเลย นะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลทกันนะครับจดไว้ นะครับใช้งานจริงวิ่งจริงเลยนะครับเลทน้ำมัน นะครับสำหรับตัว FG นะครับก็200กินไป71ลิตร นะครับส่วน Isuzu กินไป68ลิตรใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมากนะครับเราชอบทางยาวๆนั่นเอง เราเทสรุ่นเดียวกันนะครับประกบ ชิดรุ่นเลย
เกือบตก
สูงไง
ขาวร่วงสองรอบแล้วเนี่ย
นะครับ
บันไดมันเล็ก
นะครับผมเดี๋ยวกำลังคิดเลท พี่ตินผมยืมโทรศัพท์นิดนึง
ได้ครับ
ครับเลทนะครับ290.9นะครับหาร 68.34 4.25 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นเขา ลงเขาเรามีหนักอยู่30กว่าโล นะ
ใช่
ครับอันนี้นะครับเรทอยู่ที่ 4.25 นะครับ
ถ้าหักออกไปตัวนั้นออกไปน่าจะได้เยอะอยู่
ใช่ไหมถ้าหักออกไปน่าจะได้เรทดีนะครับมาดูนะครับ2ก็เอาเรทเท่ากันไหมหรือว่าเอากิโลของ
ใช่ครับ กิโลเท่ากันพี่
เอากิโลเท่ากันนะ
วิ่ง ต้องเอากิโลจากคันนี้
0.9 นะครับหาร นะครับ 71.17 4.08 4ทั้งคู่ครับโอเค นะครับ4ทั้งคู่ใช้ได้เลยครับ นะครับท่านใดสนใจก็เข้ามานะครับบอกเลยว่า เรื่องประหยัดเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับกับ ผลงานของ พี่ๆนักขับของศรีพรกิจ นะครับวัฒนาประหยัดจริงๆประหยัดจริงๆนะครับก็รถก็คุณภาพใช้ได้ไหมดันมอ
ไม่ได้ครับโอเคเลย
โอเคนะ
สะดุดเกียร์ครับ
ฮะ <laughs> ซัดทุกเกียร์ได้ทุกเกียร์
ได้ทุกเกียร์
ได้ทุกเกียร์นะครับ ก็ขึ้นมอโอเคนะ
โอเคครับ
โอเค
ไล่รุ่นใหญ่ด้วยเลย
แข่งกับ36เฉยเลย
<laughs>
<laughs> นะครับเพราะว่าอะไรอันนี้เป็นรุ่น6เกียร์ นะครับเป็น6เกียร์นะครับ6เกียร์6เกียร์ ครับหัวมี6เกียร์ นะครับก็ แข่งกับ8เกียร์ ก็โอเคได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ พัดพอเวียง
พอซัดพอเวียงกันก็ เข้ามาครับถ้าลูกค้าเน้นไม่เน้นน้ำหนักเน้นปริมาตรของเยอะๆเงี้ย
ครับ
เน้นปริมาตรของและน้ำหนักไม่เกินที่กฎหมายกำหนด ผมว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆในการใช้รถของ ISUZU นะครับ ก็ประหยัดนะครับ ใช้ได้ถือว่าใช้ได้โอเคขอบคุณครับพี่ติน
ครับ
นะฮะแล้วก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาครับเข้ามาในเพจของ ISUZU TSH King of Truck หรือ ISUZU ตั้งเซฮวดนครปฐม นะครับท่านใดอยากทดสอบอยากให้ทีมผมเข้าไป test รถให้ นะครับ บอกได้เลยนะครับบอกกับทีมงานถาม SC มาได้นะครับแจ้งในเพจก็ได้ว่าโอเคอยากให้มา test รถให้หน่อยอยากรู้ rate น้ำมัน นะครับอยากรู้สมรรถนะนะครับเรามีรถให้ทดสอบนะครับโทรมาคุยกับเราหรือแชทมาคุยว่าเฮ้ยอยากทดสอบรถรุ่นนี้นะอยากรู้เรื่อง rate น้ำมัน จากเส้นทางไหนไปไหนนะครับบอกเลยว่า ลาวผมไปมาแล้วนะไปมาแล้วนะครับวิ่งข้ามประเทศก็
เอาพี่ต้น
test มาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ
เอามานะพี่เดี๋ยวผมไปรอ
เส้นทางดี
ครับผม
นะครับเส้นทางก็บอกว่า ทุกเส้นทางที่ไปก็
เดี๋ยวกำลังจะออกไปเหมือนกันพี่
test นะครับไป test มาให้โอเค
ครับ
นะฮะเดี๋ยวก็ น่าจะต้องจากพี่ตินแล้วนะเดี๋ยวว่าผมต้องตีกลับนครปฐมนะครับของพี่ตินก็ยังอยู่ที่
ยังไม่รู้พี่ ครับ รองานเหมือนกัน
สระบุรีนะครับมารอรับปูนเที่ยวต่อไปต่อพวกผมก็คงต้อง
ครับผม อ๋อครับ
กลับแล้ว นะครับโอเคสวัสดีครับทุกท่าน
โอเคครับพี่ ครับผม